เพิ่มเบอร์โทรฉุกเฉินในกรณีที่เราเกิดเหตุต้องการอยากจะให้คนที่เก็บมือถือเราได้ สามารถติดต่อกับคนที่บ้านหรือญาติพี่น้องนะคะ ให้เขารู้ว่าเราเกิดเหตุอยู่ตรงไหน เขาจะได้ติดต่อประสานงานกันได้นะคะ ในกรณีแบบนี้นะคะ ป้องกันไว้ก็ดี เวลาเกิดเหตุจะได้มีคนช่วยเหลือเราได้ มาดูวิธีกันค่ะ วิธีเพิ่มเบอร์ฉุกเฉินในกรณีที่เราเกิดเหตุต้องการให้คนติดต่อญาติหรือคนสนิทเราเพื่อที่จะแจ้งให้ทราบ แบบที่ไม่ต้องกดรหัสผ่านหน้าจอ แตะไปที่ตั้งค่า แล้วเลื่อนไปที่เมนู ความปลอดภัยและเหตุฉุกเฉิน แตะเข้าไป ตรงหัวข้อที่ 2 ค่ะ รายชื่อฉุกเฉิน แตะเข้าไป ไปที่หัวข้อเพิ่มรายชื่อได้เลยนะคะ รายชื่อฉุกเฉินตรงนี้ แตะเพิ่ม แล้วก็พิมพ์เบอร์ที่เราต้องการที่จะเพิ่มค่ะ ได้เบอร์แล้วนะคะ กดเลือก แล้วกดเรียบร้อย หัวข้อด้านล่างนะคะ แสดงบนหน้าจอล็อกนะคะ หน้าจอจะล็อกอยู่ แต่เราก็จะติดต่อคนนี้ได้นะคะ กดเปิดนะคะ หลังจากนั้นกดกลับ ปกติถ้าเครื่องเราหายหรือใครเก็บได้ หรือกรณีที่เราเกิดเหตุใดๆนะคะ ไม่จำเป็นต้องใส่รหัสผ่าน จะโทรฉุกเฉินหาเราได้เลย ปัดเข้าหน้าหลักแบบนี้จะติดรหัสผ่านแล้วให้ไปที่หัวข้อการโทรฉุกเฉินด้านล่าง แตะเข้าไป จะเห็นเบอร์ฉุกเฉินที่เราตั้งไว้นะคะ แตะไปที่เบอร์ฉุกเฉินตรงนี้ได้เลย แล้วก็กดโทรออก จะติดต่อญาติเขาได้เลยนะคะ เมื่อเราตั้งเป็นเบอร์ฉุกเฉินเอาไว้ จะเกิดเหตุดีหรือไม่ดีนะคะ ติดต่อญาติได้ตลอดเวลานะคะ เมื่อเราเพิ่มเบอร์นี้ไว้เพื่อความปลอดภัยค่ะ